สวัสดีครับ พบกับรายการพ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
Glory glory แมนยูไนเต็ด Glory glory แมนยูไนเต็ด แดงเดือดชนะไป เป็นไงครับแดงเดือด เซ็งไหม ไม่เซ็ง
อืม
ได้อยู่นะครับโอเคก็ <laughs> ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จับฉลากแบ่งกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วผีหายไปไหนแล้วฮะ
เฮ้ ผีหายไปยูโรป้าครับโถไปอยู่